มีแกงอะไรตันตะเลน ปลาสวาย หน่อไม้ดอง โอ้โห หอม จนหิวแล้วเนี่ยที่เธอพอเธอพูดบอกพี่ก็อยากกิน นี่เอามาล้างน้ำ ทำปลาทำปลา ใส่กระเทียมลงไปเลยจ้ะ แม่ครัวไม่บรรยาย
คนถ่ายกล้องต้องบรรยายเอง
ใส่กระเทียมไปนะจ๊ะก้อนเกลือเข้าไป
ใส่เกลือ โรยเกลือค่ะ อันนี้อันนี้ทำไว้ยังไม่ได้ยังไม่ทำเสร็จนะคะคือว่าหมักให้กินข้าวปลาออกก่อน
อันนี้ หมักอันนี้กัน
ทีนี้ก่อนเราจะทำเราก็มาล้างอีกทีนึงแล้วเราค่อยทำอีก
อันนี้ อันนี้หมักหมักหมักเป็นการหมักใช่ไหมหมักปลา
จ้ะ อันนี้หมักปลาไว้ให้กินข้าวออกก่อนจะทำกับข้าว ทีนี้อีกสักครึ่งชั่วโมงก็มาล้างออกทีนี้ก็มาหมักต่อแล้วเอาไปทอดค่ะ
หมักสองรอบ
อืม
หมักล้างคาวกับหมักเออ
ใช่
หมักทอด
อืม
อ๋อโอเคหมักสองรอบ หมักล้างคาวกับหมักให้รสชาติดี
ใช่จ้ะ
อืม
อันแรกต้องหมักล้างคาวออกก่อน
อันนี้ก็คือ
อันนี้ใส่รสดี
อ๋อใส่รสดีไปจ้ะ อุ้ยหมักล้างคาวนี่ใส่รสดีด้วยเหรอ
โอ้ก็กลิ่นมันจะหอมด้วยเนาะ
อ๋อเหรอเพราะเดี๋ยวเราก็ล้างเครื่องออก
เออ
แล้วเหรอ ไม่รู้มาก่อนนะเนี่ย โอเค
ก็เนี่ยถึงว่ามันมันถึงเราถึงจะเอาไปทอดมันจะจะได้กรอบๆจ้ะ
เหมือนเราตากแดดอะนะ แห้งแล้วเนี่ย
ทำปลาแดดเดียว
จ้ะ
ใช่ โรยเกลือเข้าเตาอบเลยที
ว่าจะเข้าก่อน
ไม่กระเด็น ไม่ปิดมันก็พังใส่หน้าเราพอดีสิคะ
ดื่มไอ้นี่ไวน์เปิดแล้วไวน์ที่เอามา เอาชิม บอกโอเค นี่ข้าวเหนียวข้าวเหนียว